อ่าคลิปนี้ผมฝากบอกเพื่อนรักผมคนหนึ่งนะ แม่ง นั่งทั้งวัน ตื่นมาก็เจอตื่นมาก็เจอ ติดสล็อต เล่นอยู่นั่นแหละ อืม ไอ้เหี้ยเล่นสิบเล่นร้อย ถอนได้บาทหนึ่ง เล่นพันถอนได้ห้าสิบ เล่นทั้งคืน บอกเฮ้ย เบาได้เบา เบาไม่ได้เดี๋ยวดับเขาบอกอืม โทรศัพท์ก็ร้อน ถ้ามันพูดได้ก็บอกพอแล้วพอแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจหน้าจอนี่ กดนี่หน้าจอสะเทือน ล้าวหมดหน้าจอไปดูได้หน้าจอมัน เดี๋ยววันหลังผมจะถ่ายไว้ให้ดู มันไม่มีที่จะแตกแล้วหน้าจอมันอะ ผมก็ไม่เข้าใจ นั่งจนหลังแข็ง เล่นทั้งคืนพันหนึ่งนี่บวกบวกพันหนึ่งนี่ กดได้ห้าสิบ วันวันไม่ทำเหี้ยอะไร หาแต่สมัครฟรีนั่นแหละ สมัครฟรีไม่ว่า ส่งมาจังไอ้จิบหาย ส่งสมัครฟรีไม่กูจังกูบอกว่ากูไม่เล่นกูไม่เล่นส่งมานั่นแหละ ไม่รู้จะส่งมาทำเหี้ยอะไร จิบหาย เล่นพันหนึ่งได้ห้าสิบกูไม่เล่นเลยหรอก โอ้โหแล้วตื่นมาได้เจอตื่นมาได้เจอ นั่งเมื่อคืนไอ้เหี้ยนี่ ไม่เข้าใจมัน ถามว่ามึงไม่เหนื่อยบ้างไง ตอบมาอยู่คำเดียว ของมันตายตัวอยู่แล้ว มันต้องเอาอยู่ รู้ว่าเสีย แต่ก็ต้องซ้ำ เล่นโอ้โหไม่รู้จะเล่นอะไร เล่นไม่พออีกมือบีบสิว บีบสิวกดสิวนั่นแหละ ยาเส้นบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างพันมั่วเมี่ยหมดไอ้เหี้ยก็ปิวมาโดนกูเละเทะ ไม่เข้าใจ ถ้าโทรศัพท์กูได้พูดได้ก็ พอเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะระเบิดใส่หน้ามึงเนี่ย